สวัสดีครับ สงครามยูเครนผ่านไปแล้ว สอง เดือน ต้องยอมรับว่าเสียหายแล้วมันก็ส่งผลไปทั่วโลก ไม่เฉพาะกับยูเครนกับรัสเซียเท่านั้นนะครับ ท่ามกลางความภาคภูมิใจของรัสเซียชโยโห่ร้องที่สามารถถล่มตึกรามบ้านช่องของยูเครนได้ ท่ามกลางความภาคภูมิใจในอาวุธความแม่นยำสูงที่ยูเครนไม่สามารถสกัดได้สักลูก ท่ามกลางความภาคภูมิใจในคุณธรรมของการบุกรุก ที่ทหารของรัสเซียเนี่ยไม่เคยทำร้ายประชาชนของยูเครนแม้แต่คนเดียว มันก็มีความหงุดหงิดเกิดขึ้นในหัวใจมหาอำนาจอย่างรัสเซียแล้วครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงคือเป้าหมายกลับกลายเป็น สอง เดือน และมันก็ยังไม่จบซะด้วย รถถังเครื่องบินกระจุยกระจายมากกว่าที่คิด แต่ก็ยังปิดเกมนี้ไม่ได้ ที่สำคัญมันจบไม่ลง มันก็ปงไม่ได้เช่นกันนะครับ สองเดือนสะเทือนใจจากการรายงานของยูเครนนะครับ ซึ่งก็ตรวจสอบตัวเลขที่แท้จริงนี้ไม่ได้ รัสเซียเสียรถถังไป แปดร้อยเจ็ดสิบสาม คัน เครื่องบิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ลำ ทหาร สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นาย เรือรบอีกจำนวนหนึ่งพร้อมด้วยอุปกรณ์อีกมากมาย เจ็บและเจ็บอยู่แล้วทั้งสองฝ่ายทั้งรัสเซียและก็ยูเครนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้รัสเซียนี่เจ็บที่สุดก็คือการสูญเสีย su สามสิบห้า เครื่องบินความหวังของรัสเซีย นี่คือเครื่องบินที่เก่งที่สุดของรัสเซียในตอนนี้ รัสเซียสร้างขึ้นมาเพื่อปะทะกับเครื่องบินของเนโตทั้ง stealth แล้วก็ไม่เป็น stealth สรรพคุณนี่ยาวเป็นหางว่าวนะครับ การที่รัสเซียใช้ su สามสิบห้า ในยูเครนมันก็มีหลายเหตุผลนี้ด้วยกัน แต่ว่าสิ่งที่รัสเซียคาดหวังก็คือความเหนือกว่า มันเหมือนเอาคนตัวใหญ่มาเจอกับคนตัวเล็ก และคนตัวใหญ่หวังทุบอยู่ข้างเดียว โดยที่จะไม่เจ็บอะไรเลยยูเครนแทบไม่มีอะไรสู้กับ su สามสิบห้า ได้เลยตามทฤษฎีนะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงมันไม่ใช่ รัสเซียต้องเสีย su สามสิบห้า ให้กับจรวดประทับบ่า แล้วก็ขีปนาวุธยุคโซเวียต อย่างน้อยๆเนี่ยถึง สาม ลำด้วยกันนะครับ ที่มันเจ็บเพราะว่า su สามสิบห้า เนี่ยมันราคาแพงกว่า su ห้าสิบเจ็ด อุปกรณ์ชั้นยอดเท่าที่รัสเซียมีในตอนนี้ เจอกับยูเครนยังขนาดนี้ เจอกับนาโต้จะขนาดไหน มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ สี่เรื่องยอดแย่ของ su สามสิบห้า ทำให้ถูกยิงตกในยูเครน นี่คือหัวข้อข่าวจากสื่อของฝั่งรัสเซียนะครับ อย่าง Military Watch Magazine จะเป็นอย่างไรบ้าง su สามสิบห้า มันแย่ตรงไหน อะไรที่รัสเซียนี่พลาดไป ขอย้ำว่าเป็นงานแปลจากสื่อของรัสเซีย ลองรับฟังดูก่อนนะครับ ปัญหาที่หนึ่งนะครับ หน้าตัดเรดาร์หรือว่า Radar Cross Section แม้ว่า su สามสิบห้า จะใช้วัสดุที่ทันสมัยมากกว่า su ยี่สิบเจ็ด พ่อของมัน แต่ว่า su สามสิบห้า ก็ไม่ได้เป็น stealth หมายความว่าเรดาร์ยังตรวจพบได้ง่ายกว่าเครื่องบิน stealth su สามสิบห้า มันตัวใหญ่ด้วยตรวจเจอง่าย นี่คือข้อเสียแรกนะครับ ปัญหาที่สอง ขีปนาวุธที่ใช้นี่ค่อนข้างเก่า รัสเซียมี อาร์ สี่สิบ ที่เป็นขีปนาวุธ บี วี อาร์ หรือว่าขีปนาวุธนอกระยะสายตา แต่มันก็หนักเกินไป ต้องเป็น mig ยี่สิบห้า ที่มีความแรงความเร็วเท่านั้นที่จะใช้ได้ เพราะฉะนั้นเครื่องบินรัสเซียส่วนมากใช้ อาร์ ยี่สิบเจ็ด มันก็ด้อยกว่า เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ซี เพราะว่า อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ อาร์ สามสิบเจ็ด เอ็ม ที่มีพิสัย สี่ร้อย กิโลเมตร ความเร็ว หก มัค อยู่ในระหว่างการพัฒนายังไม่เข้าประจำการนะครับ ปัญหาที่สามก็คือเรดาร์เป็นแบบ Irbis E เป็นปีซ่าเรดาร์ไม่ใช่แบบ อีซ่าเรดาร์นะครับ ไม่ว่าจะตรวจจับได้ไกล แต่มันก็โดนแจมได้ง่าย ปัญหาที่สี่ก็คือการซ่อมบำรุง ค่าใช้จ่ายของ su สามสิบห้า นี่มันสูงมาก แล้วมันก็มีความซับซ้อน และยิ่งในภาวะสงครามเนี่ยมีการใช้งานถี่ขึ้น อาจจะทำให้อุปกรณ์บางอย่างทำงานได้แบบไม่เต็มประสิทธิภาพ และนั่นก็คือบทความนะครับที่เขาว่าไว้ su สามสิบห้า สามารถจัดการเครื่องบินของยูเครนได้ ซึ่งก็เป็นเครื่องบินยุคโซเวียต แต่ว่าโดนส่วนแล้ว su สามสิบห้า ร่วง อันนี้มันเจ็บใจ เอาตรง su สามสิบห้า ก็คือร่างอวตารของ su ห้าสิบเจ็ด เอาอุปกรณ์มาจาก su ห้าสิบเจ็ด นะครับ จะต่างก็ตรงที่เรดาร์กับพื้นผิว ที่รัสเซียนี่เคลมว่า su ห้าสิบเจ็ด เป็นเครื่องบิน stealth การเจอภัยคุกคามต่ำแล้ว su สามสิบห้า เอาตัวรอดนี่ไม่ได้ นอกจากจะส่งผลต่อ su สามสิบห้า เองแล้วนะครับ มันส่งผลไปถึง su ห้าสิบเจ็ด อย่างหลีกเลี่ยงนี่ไม่ได้ ถ้ารัสเซียเลื่อนประจำการ su ห้าสิบเจ็ด อันนี้ก็ไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่า su สามสิบห้า กับ su ห้าสิบเจ็ด เนี่ยมันไม่ต่างกัน